ทุกคนพี่ได้ยินมาว่าในแมปนี้นะคะมีหมูที่มีขาเป็นมือด้วยเอ้ยจริงปะเนี่ยถ้าอยากรู้เราไปตามหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ อุ้ยเปิดฉากมาเราต้องขับรถเหรอคะ ดูจากสภาพพยากรณ์อากาศแล้วเนี่ย บอกได้คำเดียวเลยว่าขนลุก โอเคเขาบอกให้เลี้ยวขวา เลี้ยวไปก่อนนะ พวงมาลัยมันเลี้ยวเองนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร มาดูกันว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าเรา เฮ้ยเฮ้ยทุกคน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  ในที่สุดเราก็เจอแล้ว หมู ที่มีมือมือมือเป็นขา ใช่ปะเนี่ยขอซูมแป๊บ โอ้ย จริงอะ แต่เดี๋ยวก่อนด้านซ้ายมือมีชายแปลกหน้าเดินเข้ามาเคาะกระจก เขาต้องการอะไรจากเราอะ
ในที่สุดคุณก็ตื่นได้สักทีนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มของเราฉันคือแจ็คสันนะ
โอ้โหทุกคนสองคนนี้นะคะดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนจับตัวเรามานะคะแต่ว่าอีกคนเนี่ยพูดจาไม่ค่อยดีกับเราเลยค่ะ แต่ว่าที่พี่ดูแล้วเนี่ย ตรงข้างหน้าของพวกเขามันมีซากของหมูตัวที่มันมาขวางหน้ารถของเรานะคะทุกคน เฮ้ยจะทำยังไงดีเฮ้ยคนนั้นเขาหยิบอะไรบางอย่างในมืออะไรอะ มันเป็นก้อนเขียวๆนะคะแล้วจากนั้นเขาก็ยัดลงไปในตัวหมู โอ้ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะทุกคน เหมือนมันเป็นสัตว์เลี้ยงของพวกนี้หรอ เฮ้ยเฮ้ยหมูมันขยับ โอ้โหสีหน้าของเขายิ้มเฉย เอาแล้วไงทุกคน หมูมันลุกขึ้นมาแล้ว ที่เราเห็นว่าเป็นมือ เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้มันเป็นขาหมูนะคะ มันไม่เหมือนมือแล้วนะทุกคนตอนแรกที่เราเห็นมันเป็นมือสี่ข้างเลยนะคะแต่ตอนนี้มันเป็นกระดูกที่แบบยาวๆนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงปลายขามันเป็นนิ้วมือของคน โอ้ย เขาบอกว่าเขาต้องไปจับหมูก่อนแล้ว แล้วเราอะเดี๋ยวก่อนนายอย่าเพิ่งไป ไม่พูดอะไรแล้วจากนั้นเขาก็เดินออกไปปิดประตูโอ้ my god ต้องทำไงอะ โอเคทุกคนเราจะต้องหาทางออกจากที่นี่ ในนี้ก็จะมีอะไรซ่อนอยู่มากมายนะคะมีตะปู แล้วก็มีหุ่น มีไอเทมให้เราเก็บ ตรงนี้เหมือนจะใส่อะไรบางอย่างนะทุกคนนะ ต้องหาอะไรมาใส่ แล้วอะไรล่ะโอเคทุกคนหาแป๊บ ตอนนี้นะคะก็เจอแล้ว ลองเอามือใส่ลงไปนะทุกคนนะ เออ จากนั้นนะคะทุกคนเราจะไปเดินสำรวจกัน มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า หมูเมื่อกี้มันคืออะไรอะ เฮ้ยในที่สุดเจ้านายก็เจอแต่แมปนี้มันดูหยองหยอง โอเคทุกคนเราออกมาได้แล้วนะคะ เดินต่อไปเดินต่อไป ที่นี่ต้องเป็นบ้านของสองคนนั้น แต่ว่า หมูตัวนั้นคืออะไรอะ
แล้วจะได้เห็นหมูอีกไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมียวอ้ายนั่นไงยังเห็นหมูนะหมูมาเลย แย่แล้วอ้าหมูมันกินเราเจ้านายวิ่ง แย่แล้วแย่แล้วโอ้ my god ทุกคน